สวัสดีจ้า
มาเก็บ
วันนี้มาเก็บลูกมะกอก
ลูกประกอบ
เอาไปตำ
ไม่มีเล
ต้มตำตำน้ำพริกได
ย อุ้ยตก้ใจหมด
นี่ต้นมะกอก ต้นใหญ่มาก สูงใหญ่มาก ต้นนี้มากินทุกปี นี่ ไม่เห็นลูกเลย
ขอหน่อย
ขออะไรครับ
ขอถุง
โอเค เก็บเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวไปเผื่อไปแจกชาวบ้านเขาด้วยลูก นี่ ดูต้น ต้นใหญ่มาก ไป ตามไปดูเด็กๆเก็บกัน
คนเก็บหมดเนี่ย ธรรมดามันจะหล่นเยอะ
นี่ อึ๊บ
แม่คนมาเก็บแล้วนะไม่คนมาเก็บแล้วลูกบาน
แม่ได้เยอะไหม
เนี่ยเอาเข้าไปให้ไปเต็มมันต้นตูน
ก็ต้นไม้
อึ๊บ อืม
แม่แม่ลูกนี้เน่าไหม
ไหนดูดิ อู้เน่าแล้วลูก มันต้องแบบนี้นะ ต้องเอาแบบนี้นะ นี่
นี่นะ
ไหนโอ้โห ได้เยอะเลย ตั้งลูกหนึ่งแน่
ลูกหนึ่งถือว่าเยอะ
ไหน พี่บาได้ป่ะลูก โอ้โห ลูกโตลูกใหญ่ <laughs> ต้นใหญ่ต้นโตได้แค่นี้ โอ้โห
ค่ะเอาไว้ใส่ไอโฟนได้ไอโฟนได้ตั้งสามลูกื
อ่ะอ่ะใส่ลูก อ ม อ่ะ มา
อ้าวตก
โอ
มันแน้ม
ไปยัง
มันแนมมันแนมปอกมีลูกโป่งไง
โหยุงกัดหัว
มันแนมมันแนมปอกมีลูกโป่งไง
ปิ้ว ครับ เดี๋ยวไปลูก เดี๋ยวไป โอ้โห ยุงกัดไป ไปลูกไป
อุ้ย
ยุงกัดขา
อืม ไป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 
เป่าลูกโป่งไหม เราเนี่ยไปเข้าไป
อืม
เป่าแบบเป่าแบบของปกติเลย
โหดู ดูยายหาใหญ่เลย ยายหาใหญ่เลย นี่
เร็วขึ้นเร็ว
ไหน ขอได้เยอะเลย นี่ ฟรีจ้ะ ไม่ต้องเสียตังค์
ทำแสงนะ น้ำมันลดแล้ว
นี่
มันยังไม่เลยนะ
ต้นอยู่นี่ ต้นใหญ่มาก พอกินแล้ว ไป กลับบ้านแล้ว